สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ เก๋งสาวพุ่งชนกันสนั่นนะครับรถหมุนพลิกหงายท้องพังยับเพื่อนบาดเจ็บนะครับ เมื่อเวลา ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ น วันที่ สามสิบ กันยายน ห้าแปด นะครับพันตำรวจโทกิติพงษ์ชำนาญกิจนะครับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับรับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งชนกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดบริเวณหน้าร้าน ห้องอาหารนอนรอนะครับถนนพัทยาสายสามนะครับพัทยากลางหมู่เก้าตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ หลังรับแจ้ง จึงนำกำลังเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยานะครับรุดไปตรวจสอบนะครับ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีขาวนะครับทะเบียน สามกไก่งงูแปดสามห้าห้านะครับกรุงเทพมหานคร สภาพพังยับเยินหงายท้องล้อชี้ฟ้านะครับพบว่ารถเก๋งคันดังกล่าวมีผู้โดยสารมาด้วยกันห้าคนซึ่งมีสาวธัญลักษณ์ทานพดุงนะอายุยี่สิบห้าปีเป็นคนขับโดยมีเพื่อนสาวที่มาด้วย กันได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับ เจ้าที่กู้ภัยจึงปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลบางละมุงนะครับ ถัดจากจุดดังกล่าวนะบริเวณปากซอยเก้าเฉลิมพระเกียรตินะครับพบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้า อัลติสสีบรอนทองนะทะเบียนสศจจานหกหนึ่งหกแปดกรุงเทพมหานครนะครับสภาพถูกชนช่วงล้อหน้า ฝั่งซ้ายจน ขึ้นไปเกยอยู่บนฟุตบาทนะครับแล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์รับจ้างได้รับความเสียหายครับโดยมีนางสาวชวีวรรณเผ่าบ้านฉางนะครับอายุสามสิบห้าปีนะครับ เป็นคนขับรถเก๋งนะครับ สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถเก๋งโตโยต้าวีออสครับวิ่งมาตามถนนพัทยาสายสามนะครับ มุ่งหน้าสายสามพัทยาใต้ด้วยความรวดเร็วนะเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับได้มีรถเก๋งคู่กรณีนะครับ เลี้ยวออกจากซอยเก้านะครับ เฉลิมพระเกียรติอย่างกระทันหันนะครับจึงเป็นเหตุให้รถเก๋งโตโยต้าวีออส พุ่งชนรถเก๋งคู่กรณีจนรถหมุนขึ้นไปเกยบนฟุตบาทนะครับส่วนรถเก๋งโตโยต้าวีออสไม่สามารถควบคุมตัวได้นะครับ ก่อนจะพลิกคว่ำจนล้อชี้ฟ้าและมี คนเจ็บดังกล่าวนะครับ ภายหลังสอบสวนและตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดแล้วครับเบื้องต้นเจ้าที่จึงลงบันทึกประจำวันนะไว้เป็นหลักฐานนะครับ ก่อนเชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไปสอบสวนอย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่จะไปตรวจ สอบภาพกล้องวงจรปิดนะครับ พร้อมสอบสวนพยานแวดล้อมเพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไปนะครับ